สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Ace ช่องที่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกยานยนต์ที่น่าตื่นเต้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถหรือแค่สนใจในเทคโนโลยียานยนต์ เรามีทุกอย่างสำหรับคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ล่าสุดจาก Mazda นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Mazda BT-50 รถรุ่นนี้มีอะไรใหม่บ้าง และทำไมมันถึงเป็นที่สนใจของคนรักรถกระบะ เรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ สองพันยี่สิบห้า Mazda BT-50 ได้รับการออกแบบใหม่ที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น จุดเด่นคือกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นพร้อมโลโก้ Mazda ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรถผลิตจริง ไฟหน้าเลดใหม่ช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน สีภายนอกมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีรวมถึงสีใหม่ สาม สีได้แก่ Red Earth Metallic George White Pearl และ Sailing Blue Metallic ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราให้กับรถ ภายในห้องโดยสาร Mazda ได้ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีด้วยหน้าจอแสดงผลดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด แปด หรือ เก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง เพิ่มความสบายในการขับขี่ ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณสามารถเข้าถึงเพลงแผนที่และแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย มาดูที่ขุมพลังกันบ้างครับ สองพันยี่สิบห้า Mazda BT-50 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ขนาด สองจุดสอง ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ซึ่งมากกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร รุ่นก่อนหน้านี้ถึง สิบสาม แรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้น ห้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้สามารถเลือกจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ ซึ่งเกียร์อัตโนมัติใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการพลังมากขึ้น ยังมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้สามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อยังมาพร้อมกับระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่ออฟโรด เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทาย ในด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า Mazda BT-50 ได้เพิ่มระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชันหยุดและไปต่อ ระบบเตือนการออกนอกเลน และระบบไฟสูงอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดบอด และระบบเตือนการจราจรด้านหลังพร้อมเบรกฉุกเฉิน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย สองพันยี่สิบห้า Mazda BT-50 เริ่มต้นที่ เจ็ดแสน ห้าหมื่นสองพัน บาทสำหรับรุ่น Freestyle Cab หนึ่งจุดเก้า C High Racer และสูงสุดที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทสำหรับรุ่น Double Cab สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เอส พี หก แอด ราคานี้ทำให้ บี ที ห้าสิบ เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่มีสมรรถนะและฟีเจอร์ครบครัน สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Mazda BT-50 เป็นรถกระบะที่ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือการผจญภัยนอกเมือง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน สองพันยี่สิบห้า Mazda BT-50 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Auto Ace แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ